ไปไปไป โอ้โหเรียบร้อยแล้วหลายพี่จะต้องโดนสักลูกหนึ่งแม่งใกล้เข้ามาเรื่อยแล้ว ยืนรอลบสวยๆนะ อ้าวลูกนี้ชัดนะชัดนะโอเคลูกนี้ชัดเลยลูกนี้ชัดเลย บอลโดนเขียนเลย อืมเช็คเช็ค เรียบร้อยสุดยอดฮัลโหลใครยิงฮัลโหล คลาสสิกเอ้ยใส่คลาสสิกอีก
ยิงวะ เฮ้ยไปบอกเลยซ้ายเลย
ลุกเอาไว้ได้ ไม่หมด บอลไปไหนวะ อาจารย์นึกว่าหาย มีบอล เต็มกระบาลเลย เต็มเต็มกระบาลเลย โอเคพี่ต่อพี่ต่อ ขอบคุณครับสามแสนแล้ว ขอบคุณกองเชียร์เราในเชียร์เราในวิตามิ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 นเอมัน
ขึ้นรถไฟวิตามินเลย
อ่าก็แมตช์หน้ามาจะเจอพี่ตัวติด
มัน
อ่า
เป็ดเป็ดเขายังไม่ได้ปิดไมค์นะ
ก็เป็นเกมที่ยากเกมนึงครับก็เราทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อที่จะมาเก็บชัยชนะได้ให้ได้ในเกมนี้ครับช่วงแรกก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึงครับแล้วก็เอ่อเบรก
ลงมาห้านาทีแม่งแย่งซีนกูเล่นเก้าสิบหมดเลยไอ้บ้าเอ้ยเอาพูดต่อพูดต่อ เอ้ยถือว่าโอเคเราได้สามแต้มจากบ้านเขา
ก็ก็ดีใจครับต้องได้สามแต้มในเกมนี้ครับก็เป็นจังหวะฟุตบอลครับที่ได้ประตูในลูกนั้นก็เหนือสิ่งอื่นใดต้องยกเครดิตให้พวกพี่ๆแล้วก็สตาฟทุกคนในทีมที่ทำงานมา
บอกคนเปิดได้สิโอ้โหไอหลายรอบปะเนี่ย
<laughs> แล้วก็สตาฟ
เออ
เออพี่เอกครับพี่เอกชัยครับ
เออ เออไม่ชมเลยกูยืนเจ็บคอแล้วเนี่ย
ก็นั่นแหละครับขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนแล้วก็
ครับ
ทีมงานทุกคนที่ ทำงานมาอย่างหนักตลอดทั้งเกมครับ
แต่แต่ยังไม่แต่ยังไม่จบนะเราเหลืออีกหนึ่งแมตช์ที่ต้องเก็บแต้มแล้วก็เพื่ออยู่รอดลีกสูงสุดให้ได้ครับผมยังไงก็ฝากแฟนบอลนะครับแมตช์หน้าเรากลับเล่นในบ้านเจอประจวบยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้เราที่สนามด้วยนะครับยังไงก็เจอวันวันเสาร์หน้า
ก็จนได้สามแต้มในเกมนี้ครับ
น่าจะเป็นหกโมงเจอประจวบครับฝากด้วยครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาชมในเกมนี้ครับก็ขอบคุณจริงๆครับมันเป็นเกมที่สำคัญของเราด้วยแล้วเราต้องการสามแต้มเพื่อหนีโซนตกชั้นครับผมก็ขอบคุณจริงครับขอบคุณครับ